สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เป็นวันที่สี่ที่ฉันออกกำลังกาย มาเลย มาเริ่มกระโดดเลย เฮ้เฮ้ด่านนี้เหมือนกับครั้งก่อนแล้วเนี่ย ฉันผ่านมาที่นี่อย่างง่ายดายเลยอะ โอ้ด้านหลังนี้น่าสนใจมาก ภูเขาสูงสง่า ถ้ากินไม่อิ่มจะกระโดดไม่ได้แน่นอน แต่แน่นอนว่าถ้ากินอิ่มก็อีกเรื่องหนึ่งแล้วเนี่ย แต่ไม่ว่าเป็นรูปยังไง ฉันก็จะใช้ความสามารถเอาชนะ ดูสิ ฉันสามารถกระโดดข้ามโดยไม่ลดความเร็วเลยอะ